บ้านไหนที่ต้องดูแลผู้สูงอายุที่ช่วยเหลือตัวเองได้น้อย ก็จะรู้ว่าไม่ใช่เรื่องง่ายนะคะ ยิ่งวิกฤตเศรษฐกิจปีนี้รุนแรงมาก การดูแลผู้สูงอายุให้มีสุขภาพดีจึงเป็นเรื่องที่สำคัญค่ะ เพราะถ้าเกิดเจ็บป่วยขึ้นมาเราในฐานะลูกหลานก็คงไม่สบายใจ ไหนจะกังวลกับอาการเจ็บป่วยของท่าน กังวลกับค่ารักษาพยาบาล ไหนจะค่าใช้จ่ายต่างๆในชีวิตประจำวันอีกเยอะแยะไปหมดนะคะสูงวัยใจแซ่บวันนี้ค่ะ เราจึงนำข้อมูล สิบ วิธีการดูแลสุขภาพผู้สูงอายุ จากโรงพยาบาลพญาไทสามมาฝากกันนะคะ ก่อนไปติดตามค่ะ ท่านใดที่ชมผ่าน Facebook ช่วยกดไลค์ กดแชร์ และท่านใดที่รับชมผ่าน YouTube นะคะ ช่วยกด Subscribe กดแชร์ แล้วอย่าลืมค่ะ กดกระดิ่งแจ้งเตือนกันด้วยนะคะ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปดีๆที่เราคัดสรรมาให้ค่ะ สวัสดีค่ะ ทุกวันนี้สังคมไทยเราจะมีผู้สูงอายุเพิ่มมากขึ้นทุกปี การดูแลคนสูงอายุจึงเป็นอีกเรื่องที่ทุกคนในครอบครัวไม่ว่าจะอยู่ในวัยใดก็ตามนะคะ จะต้องทำความเข้าใจให้มาก เพื่อที่จะได้ดูแลท่านได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม และ สิบ วิธีในการดูแลผู้สูงอายุที่ลูกหลานควรจะรู้และพึงปฏิบัติมีอะไรบ้าง มาดูกันค่ะ หนึ่ง เลือกอาหารให้เหมาะสมและพอดี ผู้สูงอายุเป็นวัยที่ร่างกายใช้พลังงานลดน้อยลง เนื่องจากมีกิจกรรมที่ทำได้ไม่มากนะคะ ดังนั้นควรลดการบริโภคแป้ง น้ำตาล และไขมันลงค่ะ เน้นอาหารจำพวกโปรตีนจากเนื้อปลามากขึ้น และเปลี่ยนมาใช้อาหารประเภทต้ม นึ่ง ย่าง อบ เป็นหลัก และควรหลีกเลี่ยงอาหารที่มีรสหวานจัดหรือเค็มจัด เพราะเสี่ยงต่อการเกิดโรคแทรกซ้อน และควรที่จะพยายามให้ผู้สูงอายุนะคะ ดื่มน้ำอย่างน้อย หกถึงแปด แก้วต่อวัน เพื่อลดอาการท้องผูก และช่วยให้ระบบทางเดินอาหารและลำไส้ทำงานได้ดียิ่งขึ้นค่ะ สอง ควบคุมน้ำหนักตัวผู้สูงอายุไม่ให้อ้วน การควบคุมน้ำหนักไม่ใช่แค่การทำให้ร่างกายเนี่ยหุ่นดีเพียงอย่างเดียวนะคะ แต่ยังช่วยควบคุมเรื่องคอเลสเตอรอล ไขมันอุดตันในหลอดเลือด โรคเบาหวาน โรคข้อเข่าเสื่อม รวมทั้งช่วยให้ผู้สูงอายุสามารถเคลื่อนไหวได้คล่องตัว ลดปัญหาการพลัดตกหกล้มได้อีกด้วยค่ะ สาม การออกกำลังกายอย่างเหมาะสม การออกกำลังกายวันละนิดจะช่วยให้สุขภาพร่างกายแข็งแรงนะคะ ตั้งแต่กระดูก กล้ามเนื้อ ระบบไหลเวียนเลือด การขับถ่าย รวมไปถึงช่วยในเรื่องของความจำ แต่ผู้สูงอายุส่วนใหญ่มักจะไม่กล้าออกกำลังกาย เพราะว่ากลัวจะหกล้มค่ะ ดังนั้นนะคะ จึงเป็นหน้าที่ของผู้ที่ดูแลผู้สูงอายุที่ต้องช่วยกันเนี่ยส่งเสริมการออกกำลังกายนะคะ เช่น ช่วยพยุงให้ขยับกายบริหารเบาๆ พาเดินหรือว่าพาเดินแกว่งแขนช้าๆ ให้ได้ทุกวันอย่างน้อยวันละ สิบถึงยี่สิบ นาที ก็สามารถช่วยให้ผู้สูงอายุมีสุขภาพที่แข็งแรงได้แล้วค่ะ สี่ อยู่ในสภาพแวดล้อมที่ดีและสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ ผู้สูงอายุควรอยู่ในสภาพที่เอื้ออำนวยต่อการอยู่อาศัย อากาศต้องถ่ายเท มีอากาศที่สดชื่น เพื่อช่วยให้สภาพจิตใจนั้นดีขึ้น เนื่องจากผู้สูงอายุส่วนใหญ่ไม่ค่อยได้ออกไปไหนค่ะ เวลาส่วนใหญ่จึงอาศัยอยู่แต่ในบ้านนะคะ เพราะฉะนั้นบ้านหรือว่าที่พักอาศัยเนี่ยจึงไม่ควรจะมีกลิ่นอับ หรือมีสิ่งของร่วงหล่นตามพื้น ควรจะมีต้นไม้ ปรับภูมิทัศน์ภายในบ้านให้ปลอดโปร่งแล้วก็สะอาดค่ะนอกจากนี้นะคะ ลูกหลานควรจะพาผู้สูงอายุเนี่ยได้ออกไปสัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์บ้าง เช่น อาจจะพาไปเที่ยวพักผ่อนตามต่างจังหวัดที่มีธรรมชาติงดงาม เพื่อดูแลสุขภาพระบบทางเดินหายใจ จะช่วยลดโอกาสการเกิดโรค หรือหากไม่สะดวกไปต่างจังหวัดนะคะ อาจจะเลือกเป็นสวนสาธารณะที่อยู่ใกล้ๆบ้านค่ะ เพื่อให้ผู้สูงอายุนั้นสามารถเปิดหูเปิดตา และได้สัมผัสอากาศที่บริสุทธิ์ค่ะ ห้า หากิจกรรมสร้างสรรค์ให้ผู้สูงอายุทำ ผู้สูงอายุนะคะ ควรจะมีกิจกรรมทำ หรืออาจจะออกไปพบปะพูดคุยกับเพื่อนหรือญาติสนิทค่ะ โดยอาจจะนัดพบเชิญเพื่อนฝูงญาติมิตรมาสังสรรค์ที่บ้าน หรืออาจจะพาผู้สูงอายุเนี่ยออกไปเยี่ยมเยียนเพื่อนบ้าง หรืออาจจะพาไปวัดหรือเข้าชมรมเพื่อทำกิจกรรมต่างๆ การที่ผู้สูงอายุมีกิจกรรมหรือว่างานอดิเรกทำนะคะ จะช่วยชะลอความเสื่อมถอยของระบบประสาทและสมองอีกทั้งยังช่วยลดโอกาสเสี่ยงต่อโรคซึมเศร้าในผู้สูงอายุได้อีกด้วยค่ะ หก ป้องกันการเกิดอุบัติเหตุ อุบัติเหตุการพลัดตกหกล้มในผู้สูงอายุดูเหมือนจะมาคู่กันค่ะ เนื่องจากการเคลื่อนไหวที่ไม่สะดวกประกอบกับสายตาที่มองได้ไม่ชัดเหมือนแต่ก่อนนะคะ ดังนั้นนะคะ การเลือกกิจกรรมหรือการเตรียมที่อยู่อาศัยควรมีความเหมาะสมไม่เสี่ยงต่อการสะดุดหรือว่าลื่นล้ม หมั่นตรวจดูความเรียบร้อยบริเวณบันได จัดบ้านให้เป็นระเบียบ เนื่องจากการเกิดอุบัติเหตุในผู้สูงอายุนั้นถือเป็นเรื่องใหญ่ค่ะ ที่อาจจะทำให้บาดเจ็บกระดูกหัก ซึ่งผลที่ตามมาจากอุบัติเหตุนั้นไม่ใช่เรื่องดีแน่นอนค่ะ เจ็ด ไม่ละเลยเรื่องยาและการพบแพทย์ ลูกหลานหรือผู้ดูแลนะคะ ควรจัดยาให้ง่ายต่อการรับประทาน และอย่าลืมค่ะ เตือนผู้สูงอายุให้รับประทานยาให้ตรงตามที่แพทย์แนะนำ ห้ามหยุดยาเองเด็ดขาดนะคะ และอย่าลืมค่ะ ไปพบแพทย์ตามนัดอย่างเคร่งครัดควรจดจำยาที่ผู้สูงอายุใช้ให้ได้ และแจ้งรายการยาแก่แพทย์ทุกท่านทุกโรงพยาบาลที่ไปพบ เพื่อป้องกันการจ่ายยาซ้ำซ้อน หรือยาที่ออกฤทธิ์ตีกันค่ะ แปด หมั่นสังเกตอาการผิดปกติต่างๆของร่างกาย ผู้สูงอายุเป็นวัยที่สามารถเกิดภาวะเจ็บป่วยได้ง่ายค่ะ เนื่องจากสภาพร่างกายที่เสื่อมถอยจากการใช้งานมานาน ดังนั้นนะคะ ควรหมั่นเช็คความผิดปกติในร่างกายเพื่อป้องกันตั้งแต่เนิ่นๆ เช่น หากคลำเจอก้อนตามร่างกาย มีแผลแล้วหายยากเรื้อรัง กลืนอาหารลำบาก ท้องอืดเรื้อรัง ท้องผูกบ่อยๆ เบื่ออาหาร น้ำหนักลด เหนื่อยง่าย แน่นหน้าอก หากมีอาการต่างๆเหล่านี้นะคะ ควรที่จะไปพบแพทย์ดีที่สุดค่ะ เก้า ควรให้ผู้สูงอายุมีส่วนร่วมในการตัดสินใจ เมื่ออายุมากขึ้นและไม่ได้รับผิดชอบในหน้าที่มากเท่าในอดีต คุณค่าและบทบาทของผู้สูงอายุอาจจะถูกลดทอนลง จนบางครั้งเนี่ยกลายเป็นถูกละเลยความสำคัญไปค่ะ จนสร้างความทุกข์ใจให้กับผู้สูงอายุนะคะ บางรายเนี่ยเกิดความน้อยใจจนมีความเสี่ยงต่อภาวะซึมเศร้าสูง ดังนั้นค่ะ การให้ผู้สูงอายุเข้ามามีบทบาทต่อการตัดสินใจในบางเรื่อง ก็จะช่วยให้ผู้สูงอายุนั้นเห็นคุณค่าของตนเองมากขึ้นค่ะ และสุดท้ายนะคะ ข้อสิบค่ะ เป็นข้อที่สำคัญคือความอบอุ่นในครอบครัว กำลังใจและความรักในครอบครัวนะคะ มีความสำคัญต่อผู้สูงอายุเป็นอย่างมากค่ะ หากอยู่บ้านเดียวกันควรจะมีกิจกรรมร่วมกัน อย่าแยกให้ผู้สูงอายุใช้ชีวิตแบบคนแก่อย่างโดดเดี่ยวค่ะ หาโอกาสพาลูกหลานไปเยี่ยมผู้สูงอายุที่อยู่เพียงลำพังอย่างสม่ำเสมอ หากิจกรรมที่ทุกคนทุกวัยในครอบครัวสามารถทำร่วมกันได้ ที่สำคัญค่ะ ควรจะใส่ใจ รับฟัง ยอมรับ และให้เกียรติ เพื่อให้ท่านรู้สึกว่าตัวเองนั้นยังมีคุณค่าในสายตาของคนในครอบครัวอยู่เสมอค่ะ ถึงแม้ว่าผู้สูงอายุจะเคยมีสุขภาพร่างกายที่แข็งแรง แต่เมื่ออายุมากขึ้นนะคะ สภาพร่างกายย่อมเสื่อมลง ผู้สูงอายุจึงเป็นบุคคลที่ต้องการการดูแลอย่างเอาใจใส่อย่างถูกวิธี เพื่อให้มีสุขภาพที่แข็งแรงทั้งด้านร่างกายและจิตใจ เพราะการป่วยไข้เป็นเรื่องที่ไม่มีใครอยากจะให้เกิดนะคะ ดังนั้นการป้องกันจึงย่อมดีกว่าการรักษาเสมอค่ะ ขอให้ผู้สูงวัยทุกท่านมีสุขภาพร่างกายและจิตใจที่แข็งแรงนะคะสวัสดีค่ะ